Yeah. Although they might go right into that, eh?
สวัสดีครับ วันนี้ลองรีวิวนะครับ ก็จะมารีวิวเจ้าตัวหูฟัง SoundPEATS Opera ศูนย์ห้า นะครับ เป็นหูฟังตัวท็อปที่เคลมว่าดีที่สุดแล้วนะครับของ SoundPEATS โดยค่าตัวณปัจจุบันนะครับ ตัวนี้เปิดตัวมาที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ พร้อมรับประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปีเต็ม ก่อนที่เราจะไปเริ่มรีวิวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรมาให้กันบ้าง ส่วนอุปกรณ์ในกล่องนะครับที่เขาจะมีให้เลยก็คือ หนึ่ง สายชาร์จ ยู เอส บี Type C นะครับ สอง คู่มือแบบเดิมนะครับ ไม่มีภาษาไทยคู่มือเหมือนเดิมเป๊ะทุกประการนะครับ แล้วก็มีการแนะนำใช้ของตัวแอป SoundPEATS เล็กๆ น้อยๆด้วยนะ ต่อมานะครับก็จะเป็นจุกหูฟังนะครับไซส์ S และไซส์ L นะครับ ส่วนไซส์ M เนี่ยจะอยู่ที่ตัวหูฟังเรียบร้อยแล้วนะครับ และก็จะมีตัวกล่องชาร์จและตัวหูฟังเจ้าตัว Opera ศูนย์ห้า ด้วยนั่นเอง ในเรื่องของสเปคนะครับ เจ้าตัว Opera ศูนย์ห้า เนี่ยมาพร้อมกับ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสาม เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนระยะการเชื่อมต่อเนี่ยก็อยู่ที่ สิบ เมตร มาตรฐานไร้สิ่งกีดขวางนะครับ ส่วนชิปนะครับรอบนี้ใช้เป็น ดับเบิลยู คิว เจ็ดศูนย์สามสาม เอ เอ็กซ์ นะครับผมเป็นชิปตัวใหม่นะครับที่พัฒนามารองรับระบบ Hi-Res Audio ด้วย ส่วน codec เสียงนะครับรอบนี้เลยครับจัดเต็มครับรองรับ แอล แดค Hi-Res Audio Wireless นะครับรองรับมาตรฐานเสียงแบบ เอ เอ ซี ของ Apple และรวมถึง เอส บี ซี มาตรฐานของ Android ด้วยเช่นกัน ส่วน ไดเวอร์ นะครับรอบนี้มาให้แบบจุกๆเลยครับข้างละ สาม ตัวพร้อมขนาด สิบสองมิลลิเมตรมีเป็น Bio Composite Diaphragm หนึ่ง Driver นะครับ และ Dual Balance Armature นะครับถึง สอง ตัว เรียกง่ายๆว่าตัวนี้ Driver จัดหนักจัดเต็มรายละเอียดคมชัดมากขึ้นแน่นอนนะครับ ส่วนมาตรฐานการกันน้ำนะครับก็จะอยู่ในระดับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ เช่นเคยนะครับ ก็คือกันละอองเหงื่อละอองน้ำฝนได้สบายๆนะครับตัวนี้ ส่วนไมโครโฟนนะครับรอบนี้ก็ให้เป็นแบบไมค์ดูโอคือไมค์ข้างละ สอง ตัวรองรับแบบ อี เอ็น ซี ตัดเสียงรบกวนในการสนทนาเหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่ได้ต่างจากรุ่นก่อนๆหน้านี้ ส่วนระบบ เอ เอ็น ซี Mode นะครับตัวนี้ตัดเสียงรบกวนได้สูงสุดถึง สามสิบ เดซิเบล มีโหมด Transparency Mode หรือโหมดรับเสียงจากภายนอกเข้ามาในตัวหูฟังด้วยเช่นกันนะครับ ผ่านไมโครโฟนที่เขามีให้ สามารถใช้งานร่วมกับแอป SoundPEATS ได้นะครับ แต่รุ่นนี้จะไม่มี game mode และก็ไม่มี Ear Detection มาให้ ที่เขาไม่มี game mode ให้เนี่ย จุดประสงค์ที่ว่าเขาใช้บลูทูธถึงเวอร์ชัน ห้าจุดสาม และชิปตัวใหม่แล้ว โอกาสหรือว่าอาการ delay ของตัวหูฟังเนี่ยมันมีน้อยมากๆ หรือแทบจะไม่มีนะครับ เขาเลยไม่จำเป็นต้องใส่ game mode มา ก็เลยตัด game mode ออกนั่นเอง ส่วน Ear Detection อันนี้ยอมรับนะครับว่ามีปัญหาในตระกูลของ Air สาม เดิม คือเวลาใส่แล้วเนี่ยเวลาหูฟังขยับ ตัวหูฟังอ่ะมันชอบคิดว่าตัวมันเองอ่ะถอด และทำให้เพลงเนี่ย pause แล้วก็เดี๋ยว pause เดี๋ยวเล่นเดี๋ยว pause เดี๋ยวเล่น จนผู้ใช้เนี่ยเกิดความรู้สึกรำคาญ รวมถึง Ear Detection เนี้ยไปปิดในแอปแล้วบางทีมันก็ไม่ยอมปิดให้ เนื่องจากว่าปัจจุบันนะครับแอป SoundPEATS ยังคงมีบั๊กอยู่เล็กๆน้อยๆอยู่เสมอนะครับ โอกาสที่จะสมบูรณ์เนี่ยอาจจะต้องรอเวลาอีกนิดนึงนะครับ ส่วนเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้สามารถใช้งานได้นานต่อเนื่องถึง หกถึงแปด ชั่วโมงนะ แต่ถ้าชาร์จรวมกับเคสชาร์จด้วยแล้วเนี่ยก็จะใช้งานได้ต่อเนื่องถึง สามสิบสาม ชั่วโมงเลยทีเดียว ต่อมานะครับเรื่องการดีไซน์และก็ตัววัสดุที่เขาใช้นะครับ body ทั้งหมดของเจ้าตัว SoundPEATS Opera ศูนย์ห้า เนี่ยยังคงใช้วัสดุแบบพลาสติกเช่นเคยนะครับผมส่วนบริเวณเส้นคาดตรงนี้นะครับก็จะเป็นเส้นคาดแบบ copper ทองแดงทองแดงที่เขาทำมาเพื่อความหรูหรานะครับพร้อมสกรีนที่ว่า Hear Your Imagination นะครับผมที่แปลว่าฟังเสียงในจินตนาการของคุณนั่นเอง บริเวณด้านหลังกล่องชาร์จนะครับก็จะเป็นบานพับนะครับตรงนี้บานพับเนี่ยก็จะมีการปั๊มลึกอ่ะเขาเรียกว่าปั๊มฝังลึกอยู่ในตัว body นะครับที่คำว่า SoundPEATS บริเวณช่องชาร์จนะครับก็จะมีการเล่นสีเป็นสีออกแนว copper นะครับช่องชาร์จก็เป็น Type C เรียบร้อยแล้ว บริเวณปุ่มรีเซ็ตนะครับจะถูกย้ายมาอยู่ด้านข้างแทนนะครับซึ่งก่อนรุ่นแบบก่อนหน้านี้จะเป็นไม่อยู่ด้านหน้าก็อยู่ด้านหลังนะครับส่วนบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะมีเป็นไฟสถานะตรงนี้นะครับเป็น แอล อี ดี บริเวณบนฝากล่องนะครับก็ถือว่าเรียบหรูนะครับไม่ได้มีอะไรด้านล่างก็ปกตินะครับไม่มีสกรีนอะไรเลยเมื่อเราเปิดฝาขึ้นมานะครับ บริเวณฝาเนี่ยก็จะมีเหมือนการเล่นอ่าเล่นแบบขอบ copper ตรงเนี้ยเข้ามาถึงด้านในเลยนะครับยอมรับนะครับรอบนี้การออกแบบหรูหรามากส่วนตัวหูฟังนะครับเมื่อหยิบออกมาปุ๊บอ่าผมหยิบหูฟังออกมาทั้งสองข้าง แล้วก็จะมาลงลึกที่กล่องกันอีกรอบหนึ่งนะครับตัวกล่องเนี่ยบริเวณตรงเนี้ย เขาจะมีเป็นเล่นเหมือนลายหินอ่อนไว้นะครับเป็นลายแบบจุดๆเต็มไปหมดเลยตรงนี้ผมไม่ชอบมันรู้สึกว่าเหมือนหูฟังสกปรกนิดนึงมันจะทำให้ไหนๆก็มาโทนเรียบหรูแล้วก็อยากให้ไปเรียบหรูเลยแบบจริงๆจังๆซะมากกว่า ต่อมานะครับตัวหูฟังนะครับด้านหลังเนี่ยจะเป็นเพจสี copper เลยนะครับรวมถึงจะมีคาดคล้ายๆเหมือนตัวหน้ากล่องเหมือนกันนะครับส่วนบริเวณเส้นคาดตรงนี้นะครับเนี่ยครับเขาก็จะมีเป็นการเล่นคำไว้เล็กๆนะครับว่า Design by SoundPEATS นั่นเองแล้วก็จะมีบริเวณรูของไมโครโฟนนะครับผมตรงนี้จะเป็นบริเวณขั้ว pin ชาร์จนะแล้วก็ตัว body ที่ใส่หูจริงๆเนี่ยจะมีอยู่แค่กระเป๋านี้กระเป๋าเดียวนะครับซึ่งเขาจะมีสกรีนข้าง L ข้าง R ไว้ชัดเจนนะครับซึ่งข้าง L เนี่ยจะเป็นสีฟ้าข้าง R เป็นสีส้มนะครับผม อ่าแล้วก็ตัว ตะแกรงของอ่าอ่า ไดเวอร์ นะครับตรงนี้เขาจะใช้เป็นโลหะสลักลายนะครับมันจะคล้ายๆเหมือนลายดอกไม้นิดนึงอันนี้ถือว่าใส่ใจ detail และงานออกแบบอยู่พอสมควรแต่โดยรวมเนี่ยหูฟังเนี่ยผมบอกว่ามันจะมี body ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่คนหูเล็กอาจจะไม่เหมาะนะครับผม ถึงเราจะใส่แค่บริเวณตรงนี้ก็ตามนะแต่บริเวณกระเปาะหลังเนี่ยมันยังคงค้ำใบหูอยู่ดีนะครับโดยรวมเนี่ยหูฟังออกแบบมาได้เรียบหรูนะครับจะยอมรับเลยรอบนี้ว่าหรูมากแต่ การใช้งานยังไงเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีนะครับต่อไปเราไปสอนใช้งานกันต่อเลยต่อมานะครับจะสอนวิธีการใช้งานนะครับง่ายๆเลยอันดับแรกนะครับเปิดฝากล่องชาร์จขึ้นมานะครับ รอสักครู่นะครับเดี๋ยวมันจะมีชื่อ SoundPEATS Opera ศูนย์ห้า ขึ้นมากดเชื่อมต่อได้เลยนะครับ นี่ฮะ เมื่อขึ้นชื่อแบบนี้ปุ๊บ กดปึ้ม รอประมาณสัก ห้าหก วินะครับ มันก็จะขึ้นว่าเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แปลว่าเริ่มใช้งานได้ทันทีนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ เดี๋ยวไปสอนวิธีการ Touch Control กันนะครับ ต่อมานะครับ เรื่องการสั่งงานนะครับ อันดับแรกเลยเหมือนเดิมเลยครับ แตะข้างซ้ายหนึ่งครั้งคือลดเสียง ข้างขวาคือเพิ่มเสียงนะครับ อ่า เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เนี่ยฮะ แตะข้างซ้ายแล้วปล่อยนะครับ จะเป็นการลดเสียงนะครับ สังเกตจากเสียงตรงบลูทูธตรงนี้นะครับ จะมีการลด ข้างขวาคือเพิ่มนะครับ นี่นะครับ อ่า แตะหนึ่งครั้งแล้วปล่อย แตะหนึ่งครั้งแล้วปล่อยจะเป็นการเพิ่มแบบนี้นะครับ ส่วนการเปลี่ยนเพลงนะครับ แตะข้างขวานะครับ ค้างสองวินะครับ จะเป็นการเปลี่ยนเพลง หนึ่ง สอง นี่ฮะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยนะครับ แต่รอบนี้นะครับ จะไม่มีการย้อนกลับเพลงก่อนหน้านะครับ เนื่องจากว่าการแตะค้างสองวิด้านซ้ายเนี่ย เขาเอาไว้ใช้ในโหมด เอ เอ็น ซี นั่นเอง แล้วก็วิธีการหยุดหรือเล่นเพลงชั่วคราวนะครับ แตะข้างใดก็ได้นะครับ สองครั้ง หนึ่ง สอง นี่ฮะ pause play นะครับ นี่ฮะ ทำได้เลย เหมือนเดิมทุกประการนะครับ SoundPEATS ไม่เคยเปลี่ยนฟังก์ชันตรงนี้เลย ส่วนเรื่องของการโทรนะครับ กรณีมีสายเข้า เราก็แตะสองครั้งรับสาย แตะสองครั้งวางสายปกติได้เลยนะครับ แต่ถ้ากรณีมีสายเข้าแล้วเราอยากปฏิเสธสายนี้ ก็แตะค้างสองวิ มันก็จะปฏิเสธสายนี้เข้ามาทันทีนะครับผม ส่วนวิธีการเปลี่ยนโหมดนะครับ การเปลี่ยนโหมดเนี่ย แตะข้างซ้ายค้างสองวินะครับ มันจะเป็นเปลี่ยนเป็นโหมด เอ เอ็น ซี Mode กับ Transparency Mode และก็กลับมา Normal Mode นั่นเอง อันนี้ก็ต้องลองเล่นกันดูนะครับ ส่วนการเรียกผู้ช่วย Assistant หรือพวก Siri อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แตะข้างขวาสามครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม นี่ฮะ Siri ก็จะขึ้นแบบนี้เลย หรือจะแตะด้านซ้ายสามครั้งก็ได้เช่นกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม นี่ฮะ Siri ก็จะขึ้นเช่นกันนะครับผม โดยรวมการ Touch Control เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดู Delay Test กันนะครับ ว่าตัวหูฟังจะมี Delay มากน้อยแค่ไหน รวมไปถึงฟังเสียงยิงปืนภายในเกม เสียงของไมโครโฟน และก็เสียงเจ้าตัวหูฟัง Opera ศูนย์ห้า ตัวนี้กันด้วยนะครับ ยังไงก็ไปรับชมกันได้เลยครับ ฮัลโหล test หนึ่งสองฮัลโหล test หนึ่งสองเสียงที่ได้ยินต่อไปนี้นะครับ เป็นเสียงที่มาจากเจ้าตัวหูฟัง SoundPEATS Opera ห้า นะครับ ใช้งานในบริเวณห้องเงียบนะครับผม อันนี้ก็เป็นห้องปกติเลย ผมจะลองนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ฮัลโหล test หนึ่งสอง
ฮัลโหล test หนึ่งสองครับ อันนี้เป็นเสียงที่มาจากเจ้าไมค์ของเจ้าตัว Opera ศูนย์ห้า นะครับ น้ำเสียงที่ได้ยินต่อไปนี้นะครับ เป็นเสียงที่บริเวณรอบข้างเนี่ยจะมีทั้งเสียงรถเสียงบรรยากาศต่างๆนะครับ เสียงรอบข้างเนี่ยจะอยู่ที่ความดังประมาณ เจ็ดสิบห้า เดซิเบลนะครับ ไม่รวมเสียงพูดผมณเวลานี้ อันเนี้ยผมพูดในน้ำน้ำเสียงที่ความดังเพิ่มขึ้นกว่าปกติที่เคยใช้ไมค์นะครับ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าให้ไมค์จับเสียงได้ง่ายยิ่งขึ้น เดี๋ยวผมจะลองนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ฮัลโหล test หนึ่ง สอง
หลังจากฟังเจ้าตัว Delay Test กันไปหมดแล้วนะครับ เรามาพูดถึงเรื่องคุณภาพเสียงกันบ้างนะ คุณภาพเสียงของเจ้าตัว SoundPEATS Opera ศูนย์ห้า ตัวนี้นะครับ หลังจากที่ลองฟังเนี่ย ย่านเสียงสูงหรือเสียงแหลมเนี่ยจะมีความใสกังวานนะครับ แต่แอบบาดหูอยู่เล็กน้อยถ้าเปิดระดับความดังที่มากเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ถ้าแนะนำให้ดีนะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เนี่ยกำลังดีนะครับกำลังสวยใส่สบายกำลังฟังแบบสบายๆชิลๆเลย เก็บหัวโน้ตและหางโน้ตเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะละเอียดมากนะครับ พวกเครื่องดนตรีรอบข้างเนี่ยคือสามารถแยกออกได้อย่างชัดเจน เสียงต่ำเนี่ยถือว่าเป็นต่ำที่แน่นและไม่ได้หนักจนเกินไปนะครับ อยู่ในระดับในระดับที่เรียกว่าพอฟังสนุกสนุกแล้วกัน แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นบวมหรือเบสอึกกระทึกหนักมากนั่นเอง ส่วนเสียงกลางนะครับแอบโดนกลบเล็กน้อยหากเปิดเสียงดังกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม แต่ถ้าให้ไม่น่าเกลียดเนี่ยเปิดสัก เจ็ดสิบ หน่อยๆเนี่ยกำลังจะดีเลย ยังสามารถปรับ อี คิว ผ่านแอปได้เช่นเดิมนะครับ หากใครมีแอป SoundPeats ก็ลองเล่นดูกันได้นะ แต่อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นเลยนะครับว่าแอปอาจมีอาการบั๊กอยู่พอสมควร รวมไปแล้วนะครับ ถือว่าฟังสนุกทุกย่านนะครับ ทำหน้าที่ตัวเองได้อย่างดีนะครับ เวทีเสียงเนี่ยอยู่ในระดับที่เรียกว่ากว้างมาก ฟังแล้วไม่ได้อึดอัดนะครับ โดยรวมเนี่ยคุ้มค่าเรื่องคุณภาพเสียง แต่ถ้าใครจะเอาไปฟังเพลงแนว อี ดี เอ็ม หรือว่าล็อกจะจัดเลย ผมบอกกันนะครับว่าย่านต่ำยังไม่ได้เหมาะเท่าที่ควร แนะนำว่าไปเล่นพวกตระกูล เอช วัน พวกนั้นจะดีกว่า แถมราคาจะถูกกว่านี้อยู่พอสมควรด้วย ส่วนเรื่องของการเล่นเกมนะครับ ตัว Opera ศูนย์ห้า เนี้ยถึงจะไม่มี game mode มาก็ตาม แต่จากการทดสอบเล่นเกมของ Call of Duty นะครับ Opera ศูนย์ห้า ทำได้อย่างน่าประทับใจมากๆนะครับ ด้วยที่ว่าเป็น Bluetooth ห้าจุดสาม เรียบร้อยแล้วด้วย โอกาสการ delay เนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะครับถามว่าถ้าใครเอาไปเล่นเกมจริงจังเนี่ยพอได้ไหมถือว่าพอได้เลยไม่น่าเกลียดนะครับ ส่วนอรรถรสภายในเกมอะไรต่างๆเนี่ยยังถือว่าแยกเสียงรายละเอียดเท้าได้อย่างชัดเจน ส่วนการเล่นเกมพวก อาร์ โอ วี เกมทั่วไปนะครับตัวนี้ก็เล่นได้ลื่นไหลเช่นกันนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างแน่นอน ส่วนเรื่องของการดูหนังนะครับจากการที่ลอง test เจ้าตัว Opera ศูนย์ห้า แล้วนะครับการดูหนังผ่านแอปต่างๆเนี่ยรู้สึกเลยว่าแม้การฟังเพลงเนี่ยเสียงกลางอาจจะโดนกลบเล็กน้อยนะครับแต่ถ้าการดูหนังเนี่ยเสียงพูดไม่โดนเสียงอื่นกลบเลยและเสียงย่านอื่นๆเนี่ยก็ยังทำหน้าที่ได้อย่างชัดเจนเหมือนเดิมนะครับทั้งเสียงเอฟเฟกต์เสียงระเบิดเสียงปืนดังสะใจชัดเจนไม่บาดหูนะและก็ไม่มีอาการกลบเสียงพูดเลยด้วยซ้ำนะครับและเสียงเนี่ยค่อนข้างที่จะมีมิติแยกซ้ายแยกขวาได้อย่างชัดเจนนะครับมีความเหมือนรู้สึกจะกึ่งๆรอบทิศทางแต่ก็ไม่ใช่ซัดทีเดียวนะโดยรวมเนี่ยหูฟังตัวนี้ผมบอกเลยว่าถ้าใครจะเอามาดูหนังถือว่าเหมาะมากๆนะครับผมและก็ไม่ได้มีปัญหาการดูหนังหรือว่าการ delay ระหว่างดูเลยนะครับภาพและเสียงเนี่ยค่อนข้างที่จะไปตรงกันนะ แล้วก็เรื่องของไมโครโฟนนะครับ หลังจากที่ลองสนทนาผ่านพวก ไลน์ พวก Messenger แอปยอดฮิตที่มีปัญหาเรื่องอาการแบบเวลาฟังแล้วเหมือนไมค์มันจะเบาในแอปพวกนี้ ก็ค่อนข้างที่เรียกได้ว่าชัดระดับหนึ่งแล้วกัน แต่เสียงจะออกไปทางก้องๆหน่อย แล้วก็เวลาเจอลมแรงๆนะครับ ตัวไมค์เนี่ยมันจะดูดเสียงลมเข้ามาพอสมควรนะครับ แต่ถ้าเรื่องของการฟังเพลงเนี่ยก็จะมี เอ เอ็น ซี ช่วยได้ในระดับหนึ่งในการตัดเสียงได้เล็กน้อยนะ แต่ก็ไม่ถึงกับดีมากนะครับ แต่ถ้าการคุยเนี่ยปลายสายก็ถือว่าสนทนาได้อย่างพอรู้เรื่องและการไม่ได้ถึงชัดเคลียร์เท่ากับหูฟังที่แบบเน้นไมค์โดยเฉพาะนั่นเอง ส่วนเรื่องของการใส่หูฟังนะครับ ตรงนี้ผมบอกก่อนเลยนะว่า feeling ของผมเองตอนใส่ไปครั้งแรก feeling จะคล้ายๆการใส่หูฟังเจ้าตัว Air สาม Pro แต่มันจะรู้สึกว่าเหมือนมีความหลวมกว่าเล็กน้อยนะครับ เหมือนตัวหูฟังเนี่ย body ด้านนอกตรงนี้นะครับ body ถ้าพูดตรงๆนะ body ตรงเนี้ยบริเวณที่ผมชี้นิ้วตรงเนี้ยทั้งหมดเนี่ยมันจะมีความใหญ่และมีความเหมือนดันก้านหูออกมานิดนึง มันจะให้รู้สึก feel เหมือนไม่แน่น วิธีการสวมใส่นะครับ คือใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็บิดมันลงอย่างนี้นิดนึงนะครับ ให้โลโก้เนี่ยตรงตูดโลโก้เนี่ยมันเฉียงลงมาประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ อันนี้จะช่วยให้ใส่ได้แน่นมากขึ้นนะ แต่ผมจะบอกว่าส่วนตัวหูผมอะใส่ได้สบายไม่ได้อึดอัดอะไร แต่ผมว่าถ้าคนหูเล็กกว่านี้อึดอัดแน่นอน เช่น พวกหูผู้หญิง หูคนที่แบบมีรูปหูที่เล็ก ผมว่าใส่แล้วเนี่ย ตัวบริเวณที่เราใส่อะตรงเนี้ย ไม่อึดอัดหรอกครับ แต่มันจะอึดอัดในบริเวณก้านด้านบนตรงนี้มากกว่าเนี่ย ตรงเนี้ยแคปด้านบนที่ผมชี้ไว้ตรงเนี้ย ยังไงก็อึดอัดสำหรับผมนะ ส่วนตัวผมอะเป็นคนหูใหญ่ระดับหนึ่ง ผมยังรู้สึกว่าเหมือนมันดันดันบิดเบียดยังไงไม่รู้อะครับ ใส่นานๆเนี่ยอาจจะรู้สึกรำคาญได้นั่นเอง หลังจากที่รีวิวกันไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องข้อดีและข้อเสียกันบ้างเลย พูดถึงข้อดีก่อนเลยนะ ข้อดีอันดับแรกเลยนะครับ ว่าคุณภาพเสียงที่เขาให้มาแบบเดิมๆค่า default เลยเนี่ย ผมถือว่าเป็นหูฟังที่มีรายละเอียดเสียงที่ถือว่าเยอะมาก ทั้งกลางแหลม ย่านต่ำพอได้นะครับ แต่กลางแหลมค่อนข้างที่จะมีความเคลียร์ใสลึก นะครับ มีมิติมี stage ที่ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่ามันมีความกว้างและไม่ค่อยแบบหนักหูมากนะครับเวลาเราฟัง อีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของดีไซน์ที่รอบนี้ถือว่ามีการคาด copper คาดอะไรมา ตรงนี้ถือว่ามีความหรูหรานะครับ รวมไปถึงของตัว ไดเวอร์ นะครับ ตรงบริเวณตะแกรง ไดเวอร์ เนี่ยเขามีการฉลุลายคล้ายลายดอกไม้นิดนึง อันนี้ก็ถือว่าเป็น detail เล็กๆน้อยๆที่รู้สึกว่ามีความเรียบหรูขึ้นมานั่นเอง แต่ก็ยังมีข้อติอยู่นะครับ ข้อติอันดับแรกเลยก็คือบริเวณตรงฝาของตัวกล่องชาร์จเนี่ยเวลาเปิดแล้วจะรู้สึกมีความแอบก้องแก้งอยู่นิดหน่อย แต่ตัว body ด้านล่างเนี่ยถือว่าแน่นแข็งแรงตามสไตล์ SoundPEATS เลย อีกข้อนึงนะครับ คือเรื่องของการหยิบใช้ด้วยที่ว่าหูฟังมันเป็นสไตล์แบบมินิแบบนี้มันจะหยิบยาก มันเหมือนต้องเอานิ้วผลักข้างใดข้างหนึ่งออก ถ้าทำแรงเกินไปหรืออะไรเกินไปหูฟังก็มีโอกาสที่จะเด้งหรือหลุดออกจากกล่องชาร์จได้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ ก็คือเรื่องของขนาดตัว body ของหูฟังเวลาเราใส่ไปในหูเนี่ย มันจะรู้สึกว่ามันเหมือนจะดันออกจากหูอยู่ตลอดเวลา แต่จริงๆอะมันไม่หลุดนะครับ มันมีความแน่นกระชับแล้ว ถ้าเราใส่อย่างถูกต้องอย่างวิธีที่ผมแนะนำไปเนี่ย มันจะแน่นอยู่แล้วล่ะ แต่ความรู้สึกของเรามันเหมือนมันจะหลุด มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเวลาใส่แล้วกลัวหรือไม่ค่อยเกิดความแบบแง่ไม่ค่อยมั่นใจว่ามันจะอยู่หรือเปล่าประมาณนี้นะครับ หลักๆเลยเนี่ยข้อดีข้อเสียก็จะประมาณนี้เลย ส่วนเรื่องของราคานะครับ เจ้าตัว SoundPEATS Opera ศูนย์ห้า นะครับ จะอยู่ที่ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ พร้อมรับประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปีเต็มนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน Retina TH เช่นเดิม ก่อนจากกันไปนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางลองรีวิวด้วยนะครับ ยังไงก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ